นะเอ๊ะทำไมเงินไม่ค่อยพอใช้ นะ ต้องกลับมาทบทวนศีลของตัวเองนะ นั่งสมาธิรักษาศีลโภคทรัพย์จะมาพระเจ้าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ดังนั้นอยากมีโภคทรัพย์โดยธรรม นะโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมะสี่ประการที่ น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกัน คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ต้องมีศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และคำสอนของพระองค์ ศีล พระองค์บอกต้องมีศีลห้า จาคะ ทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันโยมต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่เป็นมลทิน ไม่ต้องไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าโอ้ยสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้เขาไปเถอะ หรือว่าถ้าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจก็ยังไม่ใช่ ต้องละความตระหนี่ ตระหนี่ดูได้ยังไงหวงไหมอะนะ เพราะเหตุปัจจัยของ ความตระหนี่ ธรรมะที่เกิดหลังความตระหนี่คือการหวงกั้น ถ้าโยมตระหนี่โยมจะหวงถ้าหวงจะมีเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น เพราะเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่มีตัณหาคือความอยากจะมีการแสวงหาเพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะมีการได้จึงมีการปลงใจรัก พอปลงใจรักก็กำหนัดด้วยความพอใจก็จะมีการสยบมัวเมามีการจับอกจับใจ พอจับอกจับใจปุ๊บตระหนี่ พอตระหนี่ปุ๊บหวงกั้น พอหวงกั้นปุ๊บจะเกิดเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นอาการในจิตของมนุษย์ทุกคนมีหมด ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรง อธิบายแจกแจงเอาไว้ ให้เราเห็นลำดับพฤติการของจิตของเรา